เลิกดราม่ากันได้แล้ว มิกค์-คุณแม่อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบ้านที่สระบุรี พร้อมส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัย เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปแล้วสำหรับหนุ่มมิกค์ทองระย้า หรือเจตจากละครจากศัตรูสู่หัวใจรีรัน ที่ขณะนี้บ้านที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ได้รับผลกระทบน้ำท่วม โดยหนุ่มมิกพร้อมคุณแม่ชรินทองระย้าได้มาเปิดใจ และอัปเดตถึงสถานการณ์ ผ่านวิดีโอคอลสัมภาษณ์สดในรายการสนามข่าวบันเทิง ทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยคุณแม่ชรินเปิดเผยว่าตอนนี้ระดับน้ำสูงท่วมชั้นหนึ่ง คุณแม่ญาติและหลานก็ย้ายกันไปขึ้นไปอยู่ชั้นสอง ส่วนพื้นที่นอกตัวบ้านน้ำก็ท่วมสูง แต่เราก็ชินกับสถานการณ์แบบนี้ จะบอกมิกว่าแม่อยู่ได้ไม่ต้องเป็นห่วง บ้านเรายังมีน้ำมีไฟ เรื่องอาหารการกินก็ยกถังแก๊สขึ้นมาไว้ที่ชั้นบนทำกับข้าวได้ บางวันก็มีพายเรือไปช่วยงานที่อบต.แถวบ้าน ไปช่วยทำกับข้าวให้กับคนงาน คนที่ผ่านมาแถวนั้นกินบ้าง อะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย ตอนนี้ก็รอน้ำลดอย่างเดียว ทางด้านของพระเอกหนุ่มมิกก็เปิดเผยความรู้สึกและขอส่งกำลังใจถึงผู้ที่กำลังประสบภัยว่า ขอบคุณทุกความห่วงใยที่สอบถามและส่งกำลังใจเข้ามาถามถึงสถานการณ์น้ำท่วมบ้านผม ต้องบอกเลยว่าครอบครัวเราติดตามข่าวมาโดยตลอด และมีการเตรียมตัวกันล่วงหน้ากันบ้างแล้ว แต่พอเรารู้ว่าบ้านน้ำท่วมจริงๆ ก็ตกใจเหมือนกัน แต่คุณแม่ไม่ตกใจเลยท่านบอกว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เราก็โทรคุยกับคุณแม่ตลอดคอยอัปเดตสถานการณ์เป็นระยะ แต่พอเห็นคุณแม่ยังยิ้มได้ไม่ได้เครียดเราก็เบาใจ เราก็เป็นห่วงอยากให้คุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ พอรู้ว่าน้ำเริ่มมาผมก็โทรชวนคุณแม่มากรุงเทพแล้ว แต่คุณแม่ก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่บ้าน เพราะเป็นห่วงบ้านและญาติพี่น้องทางสระบุรี เราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยว่าเขาจะอยู่กันอย่างไร แต่ก็ย้ำบอกแม่ให้ดูแลรักษาตัวเองรักษาสุขภาพให้ดี ให้ระวังน้ำด้วย ระวังการลื่นล้มด้วย แล้วก็คุยกันว่าถ้าเคลียร์งานถ่ายละครเสร็จจะรีบกลับไปหา ก็จะทำถุงยางชีพไปให้กับคนที่หมู่บ้านด้วย ซึ่งบ้านมิกก็ยังถือว่าโชคดีที่ยังมีน้ำมีไฟใช้ได้ตามปกติ แต่สำหรับบางพื้นที่อาจจะลำบากกว่านี้ มิกก็ขอส่งกำลังใจถึงทุกคนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมให้อดทน และสู้ไปด้วยกัน ที่สำคัญอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และขอให้สถานการณ์นี้ผ่านไปเร็วๆนะครับ